ต่ำแล้วครับติดลำตัวครับ
โอ้โห ชักไม่ไหวชักไม่ไหว
นวพลก็รู้จุดอ่อนแล้วครับลำตัวอย่างเดียว
อ้าวโอ้ยย้ำเข้าไปดิ
โสพลยังไงครับ
ฮะ
ไหวไม่ไหวรอดไม่รอดแต่ว่ายังโต้ได้ดีอยู่เอาโดนได้ลำตัวตัวงอ
โอ้ย้ำอีก ย้ำอีก
โอ้โห
โอ้โห
ยังไงดีครับโสพลเอาครับ
โสภณคิดแล้วคิดแล้วเอาไง
ยังสู้ต่อครับแม่ต่อยหน้าทนได้แต่ว่าอย่าต่อยท้องครับ ดูแล้วเหมือนต่อยท้องมีอาการมีอ่อนโอ
เอาแล้ว โอ้ย้
ย
นี่ไงอ่า แล้วก็โดนท้องนี่ลงไปแล้วนะ
เอาละครับ แม้ว่าโดนท้องแล้วจะอยู่ไม่ได้แต่ว่าแข็งแรงครับแม่เหนียวทนครับแต่ว่าโดนไปอีกนับแล้วครับช่วงนี้
อ้าวโอ้ย แม่นี่คือแล้วนี่ก็จับได้แล้วนะพูดถึงแล้ว
แต่ว่าเขายังสู้อยู่ครับเขายังสู้อยู่กรรมการยังให้โอกาสครับ
ฮะ โสภณนี่เรี่ยวแรงแทบจะไม่เหลือแล้วโดนกดเข้าไปอีก
ยืนได้ด้วยหัวใจแล้วครับ โอ้โหฮุกซ้ายสวยนะพล
โอ้ยเรียบร้อยครับ
จบเกมเลยครับโอ้โห
ก็ถึงเวลาต้องจับแล้วครับแบบนี้
นี่ครับ
อนาคตก็น่าจะมีโอกาสถ้าเดินเข้าไปเนี่ยรัวก็อาจจะเก็บได้เดินแต่เมื่อกี้นะครับ
นี่แหละครับนี่คือประโยชน์ของการชกไฟนี้ของนวพลแล้วก็เห็นชัดเจนครับว่าสมาธินี่ยังยังต้องปรับอีกนิดหนึ่งครับ
ครับ อ่านี่จังหวะนี้สุด
นี่คือความหวังของคนไทยครับนวพลครับ
ด้วย ที เค โอ ขอเสียงปรบมือให้นวพล นครหลวงโปรโมชั่น Our winner by way of T K O in the seventh round, two minutes and thirty-three seconds. Congratulations to นวพล นครหลวงโปรโมชั่นครับ